คู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาครับ มุ่งหน้าพัทยา แซงพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆ แซงไปเลย เริ่มติดแล้วพี่ใหญ่เริ่มติดสะสมแล้ว เลี้ยวดีกว่าไปไม่ได้แล้วติดพี่ใหญ่ คู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาครับวิ่งตรงไปพัทยาท่าเรือแหลมฉบัง พี่ใหญ่เริ่มติดละ ต้องเลี่ยงพี่ใหญ่ละ